สวัสดีค่ะ ลูกค้าต่อเติมบ้าน Choose และคนรักบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้มีลูกค้าถามมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับฉนวน PE กับ PU ต่างกันยังไงนะคะ ก็เป้จะมาอธิบายให้ฟังว่าฉนวน PE กับ PU มีข้อแตกต่างกันคือเอาง่ายๆก่อนละกันนะคะ PE PE นะคะเป็นโพลีเอทิลีนนะคะ ส่วนฉนวน PU คือโพลียูรีเทนนะคะ ก็ตัวฉนวน PE เนี่ยคือเป็นสังกะสีเป็นแผ่นที่เป็นลอนนะคะ แล้วก็รีด จะมีเครื่องรีดติดกับกาวที่เป็นแผ่นฟอยล์ติดไปเลยนะคะ ก็มีโฟมบางๆบางมากๆแล้วกันนะคะ รีดติดกับ ลอนของ หลังคาเลยแล้วกันนะคะ แผ่นนี้เขาจะเรียกว่าแผ่น PE นะคะ แผ่น PE เนี่ยก็คือสมัยก่อนนิยมใช้เยอะมาก เพราะว่าด้วยหลังคาของเขาคือค่อนข้างราคาถูกนะคะ แต่ในอายุของการใช้งานเนี่ยมันจะแค่อยู่ได้ถึง 3-5 ปี ซึ่งที่เคยเห็นกันนะคะ บางบ้านหรือบางที่ที่ว่าแผ่นฟอยล์มันร่วง หล่นลงมาห้อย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 ลงมาเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าความเป็นการเสื่อมของแผ่น PE นะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-5 ปีขึ้นอยู่กับโรงงานที่ผลิตด้วยนะคะว่า อัดแน่นแค่ไหน รีดเรียบแน่นแค่ไหนแล้วกันนะคะ แต่ สำหรับ คือข้อดีของเขาเนี่ยราคาถูก แต่ถ้าใช้ในหมู่บ้านก็ใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้คือใช้ในโกดังใหญ่ๆ หรือพื้นที่ใหญ่ๆ เพื่อ ลดต้นทุนนะคะ ซึ่ง PU มันราคามันจะสูงกว่า แต่ความคุ้มค่ามันก็ทนทานกว่านะคะ มาเราพูดถึงเรื่อง PU กันต่อ PU ที่บอกคือ โพลียูรีเทนนะคะ ก็คือเป็นแผ่นโฟม ที่เขาเป็นการที่เขาฉีดโฟมเข้าไปแล้วเขาก็เอาแผ่นฟอยล์รีดให้เรียบเข้าไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีความทนทานกว่า แล้วแผ่นมันก็สวยเพราะว่าท้องมันเรียบ ซึ่งท้องเรียบเนี่ยที่ลูกค้าส่วนจะเห็นกันนะก็จะมีเป็นท้องสีเงินซะส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ทางร้านที่ Choose เนี่ยก็จะมีเลือกอยู่สีแบบตอนนี้ก็คือจะมีสีอลูซิงก็คือสีเงินเงินนะคะ แล้วก็มีสีขาว มีสีดำ แล้วก็มีสีลายไม้ที่เพิ่งออกมาใหม่แล้วกันนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เสียเงินเพิ่มแล้วกันนะคะ ลูกค้าก็เลือกลายได้แล้วกันถ้าเป็น PU foam ซึ่ง PU foam เนี่ยในการใช้งานเนี่ยมันจะทนทานกว่าแนะนำก็คืออายุการใช้งานลงทุนเพิ่มหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้แผ่น PU อ่ะไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนเมื่อสมัยก่อน 5-10 ปีที่แล้วที่สมัยก่อนแผ่น PU ราคาสูงมากนะคะ ปัจจุบันราคาแผ่น PU ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ PE แล้ว ซึ่งถ้าเพิ่มเงินนิดนึงเนี่ย มันก็สามารถจะอยู่ได้ นานแล้วเราก็ทนกว่าลงทุนครั้งหนึ่งคือคุ้มกว่าแล้วก็บ้านดูสวยกว่าด้วยนะคะ ยังไงก็ กับคำถามที่ถามไปก็คือ PE กับ PU ต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เป้ก็มาอธิบายคร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันนะคะ มีคำถามอีกหลายคำถามที่ถามว่าไวนิลดียังไงดียังไงเป้จะทำคลิปมา อธิบายให้ฟังกันนะคะว่ามันดียังไงแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่าน จาก Choose ต่อเติมบ้าน ขอบคุณซับราชันเมทัลชีทนะคะ ที่นี่ก็บริการดีแล้วก็หลังคาเขาก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ YouTube Channel ช่องคุยกับลุงช่างด้วยนะคะสำหรับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องหลังคาแล้วก็เรื่องบ้านๆด้วยนะคะ วันนี้ Choose ต่อเติมบ้านลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ ติดตามผลงานติดตั้งได้ที่แฟนเพจ Facebook ต่อเติมบ้าน Choose นะคะ ยังไงสนใจก็ทักเข้ามาถามกันได้เลยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี